เมืองกาญจน์เล็งแบ็คขวาดีกรีไทยลีกหลังแห้วสองแฝดท่าเรือ ความเคลื่อนไหวของสโมสรเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของศึกฟุตบอลไทยลีก สอง ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่เดินหน้าคว้านักเตะชั้นนำมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะเป็นภูริทัต จาริกานนท์ เลอันโด อัสซัมเซา โจนาธาน เฮส แฮร์ริสัน ไคออน สินทวีชัย หทัยรัตนกุล อาร์ตยอมฟิลิปโปสยาน และจิตปัญญาที่สุด โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าค้างคาวมหากาฬได้ทำการขอยืมตัวสองแฝดตระกูลอักษรศรีจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ทั้งทิตาทรและทิตาวี เนื่องจากต้องการนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายและแบ็กขวามาร่วมทีมเพื่อสู้ศึกไทยลีก สอง และหากได้แพ็คคู่อักษรศรีก็จะเติมเต็มในส่วนที่ต้องการพอดี ทว่าท้ายที่สุดดีลดังกล่าวก็ถูกปฏิเสธเรียบร้อย เนื่องจากสิงห์เจ้าท่ายังต้องการเก็บนักเตะทั้งสองรายเอาไว้ ซัพพอร์ตทีมที่ต้องเล่นทั้งศึกไทยลีก ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศสองรายการ และฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มอีกด้วย ทำให้ค้างคาวมหากาฬจำเป็นต้องหาแบ็กซ้ายและแบ็กขวารายใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยล่าสุดเล็งเป้าไปที่แบ็กขวาดาวรุ่งจากสโมสรในระดับไทยลีกหนึ่งรายหนึ่ง ซึ่งเป็นสโมสรที่เคยเป็นต้นสังกัดเก่าของเซอร์เดชเฮดโค้ชรวมถึงนักเตะภายในเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดหลายคน โดยอาจเป็นดีลในรูปแบบของการยืมตัวเพื่อให้มีโอกาสลงเล่นในระดับลีกรอง ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในอนาคต